สวัสดีครับคลิปนี้แม่งขอพูดเลยวันนี้ขอพูดเลยไอ้เหี้ยคือมันเป็นเรื่องที่แบบว่าจริงๆแล้วมันมันเกิดขึ้นมาประมาณได้สักประมาณปีนึงอะปีปีเศษๆอะปีเศษๆผมก็อยากจะพูดเรื่องนี้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังมานานแล้วแต่ว่าตอนนั้นนี่มันมันไม่มีอารมณ์อะไรมากเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้มันกลุ้มกิ่มครับวันนี้กลุ้มกิ่มผมไม่นอนมาด้วยงีบนึงแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพูดเรื่องนี้กูอยากจะพูดเรื่องนี้มากๆเลยทุกคนหลายคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าผมอยู่คูบอลนะครับอยู่คูบอลประเทศคูบอลนะครับประเทศแห่งแม่งไอ้เหี้ยถนนนี่แม่งมีแต่เด็กแว้นไอ้สัตว์ขับเร็วแรงหนามรู้ขับเหมือนป้องตายพอผมได้เห็นพวกข่าวแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรขับรถบนท้องถนนพฤติกรรมแย่ๆเนี่ยนะครับมันทำให้ผมแบบว่ามันโอ้โหมันขึ้นอ่ะแต่ทีเนี้ยผมอ่ะไม่ค่อยมีอะไรกับพวกเด็กแว้นพวกนี้หรอกคือว่า มามันก็เข้าใจได้นะบางทีมันก็อาจจะรำคาญเรื่องแบบว่าท่อดังมั่งขับเสียงดังมั่งกับรถท่อดังอ่ะเออคือมันท่อดังมันรบกวนมลภาวะทางเสียงเอาแต่นั้นมันก็ไม่ใช่เหตุผลที่แบบว่าผมจะเกลียดอะไรมากนะจนกระทั่งมันเจอกับตัวเองครับมันเจอกับตัวเองคลิปนี้แม่งอยากจะพูดจริงๆไอ้เหี้ยกูแม่งหมั่นไส้จริงคือตอนนั้นอ่ะผมเล่าเหตุการณ์เล่กันวันนั้นอ่ะเป็นช่วงประมาณประมาณนักสองสามทุ่มผมอ่ะอยู่ตรงหน้าเซเว่นนะ ขับรถออกมาจากซอยแล้วก็มาอยู่หน้าเซเว่นด้วยเพื่อที่จะซื้อเอ่ออุปกรณ์ซื้อของอะไรนั่นแหละเออผมก็จะกลับบ้านใช่ไหมแต่ก่อนกลับบ้านเออผมลืมไปว่าแม่งต้องไปซื้อยาด้วยตอนนั้นมันท้องผูกนะครับท้องผูกหรือท้องเสียไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญก็คือร้านยามันอยู่ตรงนู่นนะครับฝั่งนู่นเลยไกลๆนู่นแหละนะครับมันเป็นร้านยายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ผมซื้อของที่เซเว่นเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมผมก็ขับสกูปี้ไอของผมตอนนั้นใช้สกูปี้ไออยู่ยังไม่ใช้แกนฟิลาโน่นะครับผมขับสกูปี้ไอของผมเนี่ยออกมาทางเนี้ยนะครับผมก็ขับไปเรื่อยๆครับขับผ่านซอยมาเรื่อยๆครับขับไปด้วยความเร็วสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมมาเป็นคนที่ขับรถไม่ประมาทเลยเวลาผมขับรถอ่ะนะครับผมจะมองกระจกหลังตลอดแล้วก็มองกระจกซ้ายมองกระจกขวามีใครบ้างนะครับคือสอดส่องความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาเลยคือมั่นใจว่ากูจะต้องไม่ไปชนใครเข้าใจไหมเออกูเป็นคนขับรถอย่างนั้นกูเป็นคนที่แบบมอง minimap ตลอดเวลาเว้ยแล้วกูก็เป็นคนที่แบบว่ามีมารยาทมากๆเลยในการขับรถไอ้เงี้ยกูแม่งมารยาทแก่ผู้ร่วมใช้ร่วมใช้ถนนด้วยกันเนี่ยคือรับประกันได้เลยกูร้อยเต็มร้อยเลยแต่มันเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่าตอนที่ผมขับรถออกมาตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยช่วงซอยตรงนี้เลยซอยเฮียนี่เลยกูจำได้เลยผมขับมาช่วงประมาณสักกี่ทุ่มวะค่ำๆมาแหละคนยังเยอะกันอยู่เลยผมขับออกมาตรงเนี้ยนะครับเนี่ยคุณคิดสภาพนะผมขับรถขับปืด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 มาตรงนี้ช้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงนี้ครับผมชิดซ้ายมาใช่ไหมผมชิดซ้ายเรียบเรียบเส้นขาวตรงนี้มาเลยครับผมขับมาช้าๆตรงนี้เลยผมขับมาด้วยความเร็วอยู่ประมาณที่สี่สิบกว่าเองนะสี่สิบกว่าๆเองครับแต่มันเดชะบุญครับมันเสือกมีเด็กแว้นคนหนึ่งครับขับเวฟร้อยมาผมจำสภาพเครื่องมาได้ดีแล้วแม่งสภาพรถอย่างเหี้ยเลยขับรถนั้นมันขับแม่งขับอย่างเร็วเลยนะครับผมขับมาอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูมุมมองของมันนะครับปกติแล้วครับเวลาที่น้องๆหนูๆจะขับรถออกจากซอยเนี่ยต้องทำยังไงครับเวลาคุณจะออกมาคุณก็ต้องมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มองซ้ายมองขวาว่ามันมีรถคันไหนมาหรือเปล่าถนนมันว่างหรือยังมันปลอดภัยหรือยังหาจังหวะในการเลี้ยวถูกไหมแต่ไอ้เหี้ยนั่นนะครับมันทำอะไรรู้ไหมครับผมขับรถมาฝั่งเนี้ยครับแล้วอยู่ๆพี่เกก็ เหมือนกับคิดว่าแบบถนนของมันทั้งถนนเป็นของมันหมดเลยมันก็จะไม่มันเหมือนกับเป็นของมันหมดเลยเหมือนพ่อแม่มันสร้างถนนอันนี้เอาไว้อะคือแบบมันคิดว่าคงจะไม่มีรถคันไหนผ่านนอกจากรถมันน่ะมันก็เลยขับปืดออกไปเลยเนี่ยขับปืดเลยตีวงโค้งตรงนี้เลยครับเนี่ยมันขับมาใช่ไหมมันขับมาเลนซ้ายใช่ไหมแล้วมันก็ไปอย่างนี้เลยครับมันตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยนี่มันตัดออกไปเลยเนี่ยตัดปืดปืดปืดออกไปเลยตัดออกไปฝั่งนู้นนะครับออกไปทางหน้าเซเว่นตรงนู้นนะครับออกไปปืดมันเหมือนกับ ไม่สนใจเฮียอะไรทั้งสิ้นนะมันขับอย่างโง่เลยเล่อชิบหายเลยผมขับรถมาตรงนี้ครับผมขับมาด้วยความเร็วสี่สิบปุ๊บอยู่ๆมันตัดปืดออกมาแบบไม่สนใจดินฟ้าส้นตีนเลยมันขับปืดออกมาเลยผมก็เบรกครับพอผมเบรกปุ๊บด้วยความกระทันหันนะครับมันก็ลงแล้วครับผมก็หักหลบนะครับหักหลบออกมาตรงนี้ด้วยความตกใจนะอยู่ๆมันก็ไม่มีอยู่ๆเป็นมือมันก็ตกใจอ่ะพอผมเบรกปุ๊บนะครับผมก็ไปสะดุดกับไอ้เหี้ยท่อตรงนี้ครับแล้วก็ล้มครับล้มเลยล้มรถรถล้มคว่ำเลยครับแล้วก็รถก็ทับขานะครับขาก็ขูดกับพวกท่อเนี่ยแล้วหัวก็ไปตีฟุตบาทด้วยนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆใช่ไหมเออมันอยู่ใกล้ๆผมก็กะแบบว่าค่อยๆขับช้าๆไปอุบัติเหตุแม่งมาตอนกูไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับหัวผมก็ฟาดกับฟุตบาทไปแต่ไม่ได้แตกนะไม่ได้แตกอะไรแต่ว่าก็แบบว่าเออมึนหัวเลยครับมึนหัวเลยนะฮะแต่ว่าขานี่แบบสภาพนี่โดนขูดกับถนนไปเลยและที่เหี้ยที่สุดก็คือว่าเด็กเว้นเนี่ยมันไม่คิดจะสนใจแบบว่าลงมาเลยครับลงลงมาแบบว่ามาดูว่าเป็นอะไรไหมมันขับไปเลยครับมันปาดปุ๊บปืดปุ๊บผมล้มโครมปุ๊บมันไม่หันมาดูหรืออะไรก็ไม่รู้เพราะตอนนั้นกูไม่ได้ไม่ได้สนใจว่ามึงจะหันมาดูไหมมันขับไปเลยหมุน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 ไปนู่นเลยเออคือไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะไอ้พวกเนี้ยคือมันเป็นอะไรวะทำไมมันถึงแบบคือบางทีผมก็คิดว่าเราอาจจะไม่ได้ตายเพราะความประมาทของเราแต่ว่าอาจจะตายเพราะความประมาทของคนอื่นนะครับวันนั้นนะเป็นวันที่ผมเจ็บฝังใจมากเลยครับผมล้มอยู่ตรงนี้ครับผมล้มอยู่ตรงนี้ประมาณหลายนาทีเลยครับเพราะว่าหัวผมมันตีด้วยไงเออมันมึนมึนหัวแล้วครับผมก็มานั่งตรงฟุตบาทเนี่ยครับแล้วก็มีเอ่อมีป้าคนหนึ่งนะครับแกใจดีนะครับนะเดินมาบอกเอ้าลูกเป็นอะไรไหมแล้วก็มาช่วยยกรถผมนะครับผมก็ขอขอบคุณแกนะครับแล้วก็บอกว่าไหนแล้วคนปาดลูกไปไหนนะป้าเห็นนะมันบิดไปไกลเลยนะมันไม่กลับมาดูเลยทำไมมันนิสัยเหี้ยอย่างงี้วะก็เขาก็ด่ากันนะผมก็นั่งมึนอยู่นะครับโอ้โหแล้ววันนั้นเนี่ยผมก็ลงเฟซเลยครับผมก็โพสต์ลงเฟซเลยครับว่าไอ้เหี้ยเด็กแว้นกูบอลแม่งปาดหน้ากูปาดเสร็จปุ๊บแม่งไปเลย ปาดปุ๊บแม่งไปเลยนะครับไม่ไม่กลับมาดูด้วยซ้ำไอ้เหี้ยคือที่นี่มันเป็นอย่างนี้จริงๆผมเห็นมาหลายรอบแล้วแต่ว่ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับตัวผมไงเด็กแว้นที่นี่ส่วนมากเลยขับกันเหมือนกับว่ากลัวอายุเจ็ดสิบอะก็ใช่ไหมกลัวอายุยืนอะเออมันกลัวอายุยืนอะขับเหมือนแบบแบบชีวิตแม่งกูตันดีอายุยี่สิบห้าแล้วอะขอยี่สิบห้าแล้วตายเลยเหี้ยประมาณนั้นนะเออขับรถอะแบบ แม่งมันอันตรายจริงๆเลยนะครับน้องๆหนูๆคนไหนที่อยู่คู่บอลหรือว่าเอออยู่สภาพแวดล้อมที่เป็นอย่างนี้นะต้องระวังดีๆเลยครับระวังมากๆขนาดผมระวังมากๆเลยนะแต่ว่าอุบัติเหตุก็คืออุบัติเหตุครับมันมาแบบในตอนที่เราไม่คาดฝันเสมอครับมันปาดหน้าปาดหน้าเค้กปุ๊บเราก็ล้มเลยใช่ไหมเออขนาดผมระวังตัวเต็มที่แล้วยังล้มเลยนะครับยังได้รับบาดเจ็บเลยคุณคิดสภาพถ้าตอนนั้นน่ะถ้าผมไปสักหกสิบเจ็ดสิบดูดิมันปาดมาชนโครมคือนี่แม่งกูว่าต้องมีตายเฮียจริงกูว่าต้องมีตายกูต้องมีตายไม่กูก็มันแต่กูว่าน่าจะเป็นมันเพราะมันออกข้างไงเออกูขัดหน้ากูชนแม่งเลยพูดแล้วมันขึ้นจริงเออผมผมไม่นอนมาแล้วแบบมันคุณเข้าใจไหมอารมณ์แบบความแค้นเก่าอะ คนนี่มันมีความแค้นเก่าตอนแรกเราก็แบบเราก็ปรงไปแล้วเหตุการณ์เนี่ยแต่พอไปนอนถึงแล้วมันฝันถึงแล้วมันแบบโอ้โหนี่แม่ไม่ไหวแล้วกูอยากจะมาพูดจริงไงใครที่ติดนิสัยขับรถอย่างนี้นะ เลิกแล้วนะเลิกแล้วนะเออถ้ามึงตายคนเดียวไม่ว่าหรอกเว้ยมึงตายคนเดียวไปขับรถจนเหยียดเม็ดคอหักใต้คอสะพานคนเดียวจะไม่มีใครว่าเลยเว้ยเออแต่จะทำคนอื่นด้วยอย่ามันจะเดือดร้อนคนอื่นคนอื่นเขาจะตายไปด้วยเออถ้ามึงไม่ตายแล้วคนอื่นตายนี่โอ้โหกูบอกเลยพูดถึงแล้วก็เหงื่อแตกเลยโมโหจริงโอ้โหอยู่ๆก็อะไรไม่รู้อยู่ๆผมขึ้นเลยอ่ะอยู่ผมขึ้นแล้วผมต้องมาอัดเลยทุกคนพูดถึงเรื่องการเจ็บตัวแล้วผมขอนอกเรื่องอย่างนึงได้ไหมผมขอเล่าประวัติไอ้นี่หน่อย ไอ้ประวัติตอนผมอยู่โรงเรียนเมืองหน่อย อีกเรื่องอีกเรื่องนึงนะขออีกเรื่องนึงอันนี้อันนี้นอกเรื่องนะไม่เกี่ยวเด็กแว้นเรื่องเรื่องเด็กแว้นตัดไปเลยผมแค่ระบายเฉยๆเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันแล้วอ่ะผมถามก่อนดีใครเคยถูกกระทืบบ้าง มีใครเคยถูกกระทืบไหมคุณเคยถูกกระทืบปะ ไม่เคยใช่ไหมโอ้ถ้าเกิดไม่เคยนี่ผมบอกเลยอย่าโดนเลยนะเจ็บชิบหายเลยจริงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนที่ว่าผมอยู่โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีอีกแล้วที่นี่อีกแล้วครับที่นี่อีกแล้วโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีอีกแล้วโรงเรียนที่เรารักเลยพอๆเกมแร็กนาร็อกนั่นแหละครับโรงเรียนนี้คือผมจะบอกว่าโรงเรียนเนี่ยนะครับจริงๆอะโรงเรียนมันไม่ได้มีเอ่อส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรอกครับมันเป็นก็เรียกว่าความจังไรของผมเองนะครับจริงๆอ่ะการโดนส้นตีนครั้งแรกของผมในชีวิตก็คือผมเกิดขึ้นตอนที่ว่าผมเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันเกิดการปะทะคารมกันนะครับของผมกับไอเด็กคนหนึ่งที่มันอยู่ห้องมมสองทับหนึ่งเว้ยมสองทับหนึ่งมันอยู่ห้องหนึ่งนะครับห้องหนึ่งตอนนั้นนี่ถ้าเกิดว่าคัดตามลำดับแล้วเราเป็นเด็กเรียนส่งมันเป็นเด็กเกเรเลยนะครับนะแต่ว่าเราเป็นเด็กเกเรที่อยู่ในห้องเด็กเรียนไงเออซึ่งตอนนั้นนะผมก็อยู่มสองแล้วนะครับนะพอช่วงมสองทุกคนก็คงจะรู้อยู่ดีแล้วครับว่าผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างดีจะก้าวร้าวแล้วแต่เหตุการณ์ที่ว่าผมไม่ค่อยได้ถูกกระทืบเพราะว่าเออตอนนั้นนะผมมีเพื่อนเยอะนะครับแล้วมีอะไรเยอะแล้วเราเป็นฝ่ายไปเปิดเขาก่อนด้วยนะครับแต่วันนี้นะครับคือมันไม่มีใครเขาเรียกว่าเก่งไม่ได้ตลอดนะครับนะไอ้นิสัยอย่างนี้มันต้องถูกโดนกระทืบสักวันนะครับถ้าไม่โดนถูกกระทืบก็ต้องโดนอะไรตายสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าผมโชคดีที่แค่โดนถูกกระทืบนะครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เอ่อตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงโรงอาหารครับ ผมต้องก่อนก่อนว่าไอ้คนคนนี้เนี่ย นะครับไอ้ไอ้คนคนนี้เนี่ยมันเป็นคนที่แบบว่ามันไม่ชอบขี้หน้ากับผมมานานแล้วเว้ยเออมันไม่ชอบขี้หน้ากับผมมานานแล้วเว้ยและผมอ่ะก็ดันเป็นคนที่แบบว่าชอบกวนตีนมันด้วยเว้ยเออชอบกวนตีนมันคือมันไม่ชอบขี้หน้าเราไงไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรเว้ยตอนนั้นผมลืมไปละแต่ผมก็แบบว่าชอบ ชอบกวนตีนนะชอบล้อพ่อมันนี่ <laughs> คือหาเรื่องไงหาเรื่องไงชอบล้อพ่อมันไอ้เหี้ยคือตอนนั้นนะผมมองมันว่าเราไม่ถูกกันก็จริงแต่เราก็เป็นแค่แบบว่าคนคนที่ไม่ถูกกันที่ที่แบบว่าแซวกันไปแซวกันมาขำๆเออมันแบบพ่อมึงตายอะไรอย่างเงี้ยว่าพ่อมึงนี่ซาดเลยประมาณนั้นนะเออประมาณนั้นจริงๆเว้ยมันมันไม่ได้ถึงขั้นอะไรขนาดนั้นแต่ทีเนี้ยมันดันเกิดว่าผมว่าผมน่าจะไปพูดกับมันเนี่ยในช่วงเวลาที่ผิดด้วยเข้าใจไหมช่วงเวลาที่ผิดมันอาจจะหงุดหงิดหรือมันจะอาจจะอารมณ์เสียอะไรสักอย่างผมว่าวันนั้นนะผมด่าพ่อมันไปเฮียไม่รู้ด่าว่าอะไรอะไรเฮียแต่ว่าแบบผมน่าจะด่าไปแรงมากเลยนะครับแล้วตอนนั้นอ่ะมันก็เดินเข้ามาหาผมเลยเว้ยเออมันเดินเข้ามาหาผมเนี่ยมันเดินเข้ามาหาผมตรงนี้เลยเนี่ยมันเดินเข้ามาหาผมตรงนี้เลยมันบอกว่าเยอะเกินแล้วนะไอ้เฮีย เดี๋ยวตอนเที่ยงมึงมาเจอกูหลังห้องน้ำนะกูก็บอกเอาแล้วไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไอ้สัตว์มันต้องมันต้องอยากจะนัดเคลียร์กูแน่ๆไอ้เหี้ยมันต้องอยากจะแบบวันวีวันกูแล้วไอ้เหี้ยในที่สุดไอ้เหี้ยจังหวะนี้แม่งก็มาถึงแล้วไอ้เหี้ยได้เลยได้ได้เออเออตอนเที่ยงนะไอ้เหี้ยตอนเที่ยงนะกินข้าวเสร็จเดี๋ยวมึงมารอนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูมาแน่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูลูกผู้ชายอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูแน่นอนอยู่แล้วไอ้สัตว์ พอตกตอนเที่ยงครับกินข้าวกินอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เดินออกจากโรงอาหารครับตรงนี้คือโรงอาหารนะครับโรงอาหารข้างบนเป็นหอประชุมตรงโรงอาหารเนี่ยนะครับมันไม่สามารถซูมเข้าไปได้นะตรงนี้จะเป็นห้องน้ำครับเห็นไหมฮะเหลืองๆตรงนี้จะเป็นห้องน้ำผมต่อยกันตรงด้านหลังนี่แหละนะครับ ผมเดินไปครับใจมันก็เต้นนะนะเพราะว่าเราจะได้เราจะได้แบบว่าออกกำลังกายกับหน้าชาวบ้านแล้วเว้ยเฮียตอนนั้นแบบว่าโอ้มั่นใจมากเลยว่ายังไงกูก็ได้ทิมมึงแน่เฮียแต่หารู้ไหมไอ้สัส ไอ้เฮียนั่นน่ะแม่งพาเพื่อนมาห้าคนไอ้เฮีย ตอนนั้นกูไม่รู้ แล้วมันก็เหมือนวางแผนกันด้วยนะให้เพื่อนแม่งแอบเอาไว้เออทำทำเป็นแบบไม่รู้จักเราไม่รู้จักเราเดินเดินเล่นกันเฉยๆอะไรประมาณนั้นเออยืนยืนเหมือนคนไม่รู้จักอ่ะไอ้เหี้ยยืนเหมือนคนไม่รู้จักอ่ะเออยืนกินน้ำกินขนมกันเหมือนคนไม่รู้จักอ่ะผมก็เดินเข้าไปไอ้เหี้ยพี่แกมันก็ยืนข้างหน้าผมก็เดินไปครับ ทำไมมึงมีปัญหาอะไรไอ้นั่นก็บอกว่าเออเหี้ยมึงหลายทีแล้วนะเหี้ยมึงด่าพ่อกูหลายทีแล้วสัตว์เอ้าไอ้เหี้ยมึงก็ด่าพ่อกูก่อนไอ้เหี้ยมึงก็เคยด่าพ่อกูก่อนกูด่าพ่อมึงผิดตรงไหนผมก็ถามไปมึงยาวยังไงมึงยาวยังไงไอ้เหี้ยมึงเอาเลยไหมอ่ะ มันก็บอกเอาได้เลยเหี้ยมึงเอาเลยไหมไอ้สัตว์ผมก็แบบตั้งท่าแล้วครับแม่งมันเดินเข้ามาเลยพอมันเดินเข้ามาปุ๊บ ความรู้สึกแรกคืออะไรรู้ไหมมันอยู่ห่างจากผมประมาณสามเมตรได้อะประมาณสามเมตรนะเว้ยแต่ตอนนั้นนะผมเจ็บแล้วครับเพราะผมถูกใครไม่รู้กระโดดถีบหลังเนี่ยเพื่อนมันกระโดดถีบหลังกูนะแอกลงมาอย่างเงี้ยหน้าผมขมำลงไปเลยครับมันโดดถีบเต็มแรงเลยมันวิ่งชาร์จไปอย่างไวเลยปับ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 กระโดดถีบผมผมไม่รู้วิ่งมาจากไหนแต่แม่งโดดถีบหลัง ถีบปุ๊บหน้าผมแม่งลงไปตีกับปูนซีเมนต์ไอ้เหี้ยแล้วทีนี้แหละครับโอ้โหพี่น้องเอ๋ยไอ้เหี้ยคนที่ผมมีเรื่องด้วยแม่งวิ่งเข้ามาครับเต็มแรงเลยเอาตีนเตะเสยปากผมครับปากแตกเลยครับปากแตกแต่ว่าฟันไม่หักนะหยิกเตะเสยอย่างงี้อีกคนนึงแม่งมาเพื่อนมาแม่งไอ้เหี้ยเดินมากระทืบตรงหลังกูครับอีกคนก็เตะชายโครงกูอีกคนนึงแม่งก็กระทืบตูดกูนั่นอะไรเหี้ยและไอ้เหี้ยนั่นก็เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ในการซ้ำหน้ากูไอ้สัตว์แม่งเตะเข้าหน้าผากกูก็เตะเข้าปากครับผมก็เอามือกุมเอาไว้ครับด้วยความเจ็บเอ้ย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 โอ้โหมันกระทืบกูเต็มแรงเลยเออผมตัวขดเป็นเต่าเลยครับเป็นก็เตะหน้าพยายามที่จะเตะหน้ากูอยู่นั่นแหละโอ้คือไม่รู้กี่คนอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ากี่คนแต่ว่าเยอะมากอะเสียงแบบด่ากูตั้งเชี่ยเชี่ยแม่งเอาเงี้ย กระทืบกระทืบตอนนั้นอ่ะ มีเสียงช่วยชีวิตครับเสียงป้าครับ ป้าคนที่ขายลูกชิ้นทอดครับที่ผมซื้อประจำแกออกมาไอ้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 ตีอะไรกันไอ้ไอ้ออกไปออกไปตีอะไรกันหยุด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 นะครับนะแกออกมาตะโกนพูดนะครับแล้วก็ผมก็ได้ยินเสียงวิ่งครับกึ่งกังกึ่งกังกึ่งกังกันไปนะครับตอนนั้นอ่ะผมคิดอะไรไม่ออกเลยครับเพราะว่าเมาตีนอยู่ <laughs> เมาตีนจัดเลยครับโดนเสยหน้ากับเสยปากครับโดนเตะชายโครงโดนกระทืบหลังนะครับป้าผมก็ มาช่วยพยุงตัวผมขึ้นขึ้นมานั่งนะครับ แล้วก็ทีนี้แกก็เดินไปนะครับบอกว่าอยู่นี่ก่อนนะอยู่นี่ก่อนนะแล้วก็แกก็เดินไปเรียกครูมานะครับครูก็มาพยุงตัวผมแล้วก็ลากไปห้องปกครองนะครับผมก็ไปแล้วนี่แบบเลือดแล้วตกในปากเลยแล้วก็ คิ้วหน้าก็แม่งบวมด้วยนะครับสภาพครั้งแรกที่ผมเห็นกระจกคือโอ้โห รอยเบเกอร์โฟวินกับรอยนันยางไอ้เหี้ยทั้งตัวกูมีอยู่น่าจะประมาณเกินสามสิบรอยคือตีนเต็มตัวเลย <laughs> คือสภาพตีนเต็มตัวเลยโอ้โหคือตอนนั้นยังมึนตึบอยู่เลยครับเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่เคยโดนตีนครั้งแรกจากบ้านนะครับมันเจ็บนะมันทั้งเจ็บทั้งจุกทั้งมึนมั่วไปหมดเลยครับรองประภาสก็เดินมาเธอทำอะไร เออ โดนกระทืบครับ <laughs> กูตอบไปอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ขอเบอร์ผู้ปกครองแล้วก็โทรหาแม่ผมแม่ผมก็รีบมาโรงเรียนเลยไอ้เหี้ยมาโรงเรียนไม่พอกูยังกูโดนกระทืบไม่พอกูยังจะโดนแม่กูตีซ้ำอีกไอ้เหี้ยให้มึงมาเรียนให้มึงมาเรียน กูให้มึงมาเรียนนะ ทำไมมึงทำแบบนี้ดีนะเขาไม่ฆ่ามึงเนี่ยฮะถ้ามันมีอะไรมาแทงมึงเนี่ยมึงตายไปแล้วนะไอ้บูมไอ้เหี้ยกูมึงมาเรียนกูให้มึงมาเรียนมึงมาตีกับเขาทำไมฮะตอนนั้นกูแบบ เมาตีนอยู่อย่าเพิ่งตีดิ <laughs> อย่าเพิ่งตีดิแม่ ลูกเมาตีนเนี่ยก็หลังจากตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้ตามไปล้างแค้นอะไรหรอกนะเพราะว่ามันมันก็มีหลายเรื่องต่อหลายเรื่องให้คิดนะครับแต่ว่าผมก็เจอหน้ามันแล้วก็แบบว่าเหมือนกับว่าเราโกรธแค้นกันตลอดเวลาครับแบบ กูพยายามที่จะหาหนทางทิ่มมึงก็ได้แต่สุดท้ายก็พอตอนจบก็ผมก็ไม่ได้ทิ่มกับมันสักทีนะครับจังหวะมันหาไม่ได้สักทีครับแบบจังหวะช่วงที่ว่างคือมันไม่อยู่พอกูไม่อยู่มันเสือกว่างอะไรประมาณนั้นเราก็เลยหาจังหวะล้างแค้นไม่ได้สักทีนะครับแล้วก็เออจนกระทั่งแบบจนจบไปเลยนะครับจนจนผมก็ไม่ได้ล้างแค้นมันอีกเลยนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่ามึงได้ดูคลิปนี้อยู่ก็เออกูก็ไม่ได้โกรธอะไรมึงแล้วนะเออแต่ว่าตอนที่มึงเตะกูไอ้เหี้ยมึงไม่ไม่ยั้งเลยเหี้ยมึงมึงไม่เห็นแก่แบบว่ากูกับมึงนี่แซวกันเล่นๆเลยอ่ะเออตอนแรกกูแซวมึงเล่นกูก็ไม่คิดว่าแม่งวันนั้นมึงจะโมโหนะ แล้วกูก็ไม่คิดว่ามึงจะพาเพื่อนมาด้วยเหี้ยกูนึกว่ามึงจะหนึ่งหนึ่งกับกูไอ้เหี้ยแต่ว่ามึงเสือกพาเพื่อนมารุมกระทืบกูก็โอเคนะกูก็ไม่รู้จะกระจายความแค้นไปที่ใครเพราะมันกระทืบกูหลายคนเดี๋ยวกูไม่รู้จะแค้นใครดีนะครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับนะอย่าไปเอาแบบอย่างนะน้องๆนะเป็นไปได้ก็ถ้าชีวิตนี้ทั้งชีวิตไม่มีใครหาเรื่องเลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับยอดเยี่ยมแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับวันนี้มาพูดกูมาพูดอะไรเนี่ยวันนี้กูมาพูดอะไรให้พวกมึงฟังเนี่ยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นประโยชน์อะไรแต่ว่าขอให้ใช้ชีวิตไม่ประมาทละกันนะเป็นไปได้ทั้งชีวิตไม่อยากให้มีเรื่องไม่อยากให้แบบว่ามีอุบัติเหตุไม่อยากอะไรเลยขอให้แบบว่าทุกคนเนี่ยทำงานใช้ชีวิตแต่งงานมีลูกมีเมียมีหลานมีเหลนอะไรแล้วก็ขอให้แก่ตายอย่างสงบสุขดีกว่านะเอออย่าไปโดนอุบัติเหตุอย่าไปโดนใครเขาทำร้ายจนตายเลยนะครับขอให้ทุกคนมีชีวิตอย่างนั้นละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปกิน ข้าวแล้วก็นอนดีกว่านะครับไปนอนดีกว่านะฮะรู้สึกว่าจะมึนเกินมาแล้วนะฮะโอเค ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณที่มารับชมครับ